สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องว่ะค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะค่ะ อันนี้เรา จะมาวัดมีดให้ดูด้ามรวมฝักไม่ถึงแปดนิ้วดีนะคะนะคะ เฉพาะใบมีดก็ ไม่ถึงห้านิ้วดีเนาะค่ะ รัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆมีดเล่มนี้นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดหลวงพ่อลุ่งนั่นเองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้มีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ มีดก็จะเป็นเลดเงางามนะคะ ทุกท่านมวลสารที่เขาจะเอามา ทำมีดนี่ก็เป็นเหล็กที่มวลที่เป็นมงคลนะคะ ทุกท่านที่ เขาจะเอามาทำเป็นตีเป็นมีดนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ลายโบราณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อลุ่งท่านจะฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะ สันมีดนี้นะคะ มีดเล่มนี้สวยงามมากๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่ใหญ่นะคะสำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนใส่กระเป๋าหรือว่าไว้หน้ารถนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ พุทธคุณของหลวงพ่อลุ่งศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านท่านเป็น ศิษย์พี่ศิษย์น้องเป็น ครูบาอาจารย์เดียวกันกับหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ไม่ว่าใครทำธุรกิจการค้าการขายหรือว่ามีออฟฟิศ หรือว่าทำเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เล่มนี้เลยนะคะ ท่านไป ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ บางร้านก็อาจจะเป็นอยู่ทางสามแพร่งเป็นเจ้าที่แข็งนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่มีวิญญาณลมพัดลมเพแล้วเรา มีมีดของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งไปไว้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เอาไปไว้บนหิ้งพระนะคะนะคะ เวลาอธิษฐานจิตก็จะถอด มีดออกมาแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ ขอท่านให้ปกปักรักษานะคะ ทุกท่าน ให้ร่มเย็นทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะราบรื่นนะคะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองนะคะ ทุกท่านในอันนี้มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รัดด้วยอลูมิเนียมขาปินโตนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความเก่าความแก่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ก็อาจจะแตกร้าวอย่างนี้หน่อยนะคะนะคะ นี่ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาปินโตนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมทั้งในกันเนาะนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ดูนี่ค่ะ ไม้เนื้อแข็งมากๆเลยนะคะ ไม้ที่แก่นไม้นะคะ ที่เขาจะเอามาทำ มีดนะคะ ทุกท่านเอามาทำด้ามมีดหรือว่าฝักนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านโพเต็มโพครึ่งใบนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมท่านจะมีโพครึ่งใบ แล้วก็มีโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แต่มีดเล่มนี้ก็จะเป็นฝังตะกรุดไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะรอยฝังตะกรุดไว้ตรงนี้แล้วก็รอยจานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะทุกท่าน มีดเล่มนี้อาจจะเป็นมีดแปดสิบปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะสำหรับพกพาเนาะใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนไม่ไหนไม่ว่าท่านหญิงท่านชายพกได้นะคะ แล้วก็เอาใส่หน้ารถไว้เวลาขับรถ ใกล้ไกลนะคะ ทุกท่านเดินกลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆนะคะ ถ้าเรามีมีดเราอธิษฐานจิตให้ท่าน ปกปักรักษานะคะ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เวลาเราเดินทาง หรือว่ามีธุรกิจการค้าการขายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เราบูชาไปไว้ออฟฟิศนะคะ ไว้ออฟฟิศหรือว่าไว้ที่บริษัทนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สิ่งไหน เข้ามาวิญญาณเล่ร่อนหรือว่า คุณไสยนะคะ ทุกท่าน บางครั้งเนาะเรามองไม่เห็นนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พุทธคุณของท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์น้ำมาให้วิดีโอให้ดูว่าดูเพิ่มเติมนะคะ เล่มไหนหรือว่า อี พี ไหนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ add ไลน์น้ำมาได้เลย แล้วก็หรือว่าจะโทรตรงคุยกับน้ำได้เลยนะคะ ทุก ท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ add ไลน์น้ำมาแล้วก็หรือว่าจากดูวิดีโอเพิ่มเติมน้ำก็จะวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชม ว่าท่านชอบ อี พี ไหนมีดเล่มไหนนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ